ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลพระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อภิลักขิตสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง อาตมภาพ ในนามคณะสงฆ์ ขอตั้งกัลยาณจิต ร่วมถวายพระพรชัย ให้ทรงบริบูรณ์ด้วยพระกำลังพรั่งพร้อม ที่จะทรงทำนุบำรุงประเทศชาติพระบวรพุทธศาสนา และสืบสานพระราชปณิธาน แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ให้ดำรงรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป พระสงฆ์นิกร ต่างได้เห็นประจักษ์แล้วว่า สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ทรงพระราชวิริยะอุตสาหะ บำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เพื่อเกื้อกูลประโยชน์ชนสุขแก่ประชาชาติไทย ทรงแผ่น้ำพระราชฤทัยเยือกเย็นเป็นปกติแห่งพระราชอัธยาศัย อันอ่อนน้อมถ่อมพระองค์ ทรงมุ่งมั่นสืบสานรักษาต่อยอด พระราชกรณียกิจแห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ให้ยังคงอำนวยความวัฒนาผาสุขอยู่ทุกขณะ ทรงชนะพระราชฤทัย ของพระองค์เอง และทรงชนะใจของปวงประชา ด้วยอานุภาพแห่งพระราชธรรมะสำอันสำคัญ คือขันติ ซึ่งหมายถึงความอดทนอดกลั้น สามารถรักษาปกติภาวะของกายและวาจาไว้ได้ เยี่ยงบัณฑิตผู้ย่อมไม่แสดงอาการขึ้นลง ไม่ว่าจะถูกกระทบกระทั่งโดยโลกธรรม อันพึงปรารถนาหรือไม่พึงปรารถนาก็ตาม ผู้มีขันติธรรม จึงเป็นผู้ทรงไว้ ซึ่งพลังแห่งเมตตาคุณ เกื้อหนุนให้เกิดสันติสุขทุกสมัย ช่วยระงับภัย แห่งความรุ่มร้อนภายในจิต มิให้ประชิดกล้ำกลายเข้ามากระทบกระเทือน เสมือนพระเกียรติยศพิเศษ คอยเพิ่มพูนบารมีให้ทวีความงดงามอยู่ทุกเมื่อ สมดังพุทธศาสนาสุภาษิตที่ว่า คันติโกเมตวาราภี ยะสัสสีสุขสีละวา ปิโยเดวมนุสสานัง มนาโปโหติขันติโก แปลความว่า ผู้มีขันติ นับว่ามีเมตตา มีลาภ มียศ และมีสุขเสมอ ผู้มีขันติ เป็นที่รักที่ชอบใจ ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายด้วยประการฉะนี้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยาทุกประการ โปรดอภิบาลรักษา สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย ของอาณาราษฎร ตลอดกาลนานเทอญ ขอถวายพระพร